สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของพลังงานเขียวนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิปไปนะว่า ใครที่พลังเขียวหมดแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะต้องไปลงอันไหนไปฟาร์มอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยก็ถึงตาของพลังงานเขียวกันบ้างแล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยจะไปลงอันไหนให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะทุกคนถ้าเกิดใครพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะครับ แน่นอนทุกคนครับว่ามันกดฟรีไม่เสียเงินแม้แต่กระบาทเดียว <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับด้วยการกดสมัครตรงนี้นะครับข้างๆกันเลย ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันต้องเสียเงินอะทุกคนเดือนละ 35 บาทนะครับอ่ะโอเค ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลย อันนี้เนี่ยขออีกนิดนึงนะครับว่ามันคือแนวทางที่ผมใช้ในการฟาร์มในแต่ละวันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ ร้านนี้เลย Pay to Win Top Up นะครับ ราคาถูกปลอดภัย และเติมง่ายมากๆ เพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะ ทางร้านเนี่ยก็มีเกมให้เราเลือกเติมมากมายเลยนะครับ เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็ลองมาเลือกกันตรงนี้ได้เลยนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์และก็กรอกโค้ด ONSZ ได้นะครับ ก็ใครที่กรอกให้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยเนี่ยว่าแพ็คเนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเติมบ้างนี่เนี่ยครับแพ็คในเกมเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อย่างสมมติว่าผมจะเติม ROM Classic เนี่ยครับก็จะมีแพ็คให้เราเลือกสรรจุใจเลยนะ อย่างสมมุติว่าผมจะเติม 3 ล้านนะครับ นี่ก็ 145 นะทุกคนครับ เราก็สามารถกรอกโค้ดนี้ได้เลยนะครับ ONSZ นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวเลยนะครับ แล้วก็สามารถเติมได้เลยเพียงแค่ใช้ UID ของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดซื้อทันทีนะครับ ทุกคนปุ๊บมันก็จะขึ้นยอดมาให้ครบแบบนี้เลย แล้วก็กดสั่งซื้อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินเนี่ยสามารถเติมได้เลยนะ ด่านแรกที่ผมจะไปลงเนี่ยใน1วันนะครับผมต้องลงอะไรบ้าง คือพลังงานเขียวเนี่ยมันก็สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่ว่าเราจะได้รับของสีทองนั่นเองทุกคน ถ้าเกิดเราไม่มีพลังงานเขียวเนี่ย โอกาสที่เราจะได้รับ ของทองเนี่ยคือมันไม่มีเลยเว้ยทุกคน ถามว่าเราจำเป็นที่ต้องไปลงดันอะไรบ้างสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับ ลงตามผมได้เลย แต่ข้อแม้คือขอเลเวล60 นะครับ ดันแรกที่ผมจะไปลงนะครับ เราจะไปที่ท้าทายกันก่อน ท้าทายเนี่ยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่มิติว่างเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะลงก็จะมีตรงนี้ครับลังนะส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับ ในส่วนของหุบเขา ถ้าเกิดใครยังไม่มีชุดทองอะไรเนี่ย สามารถลงตรงนี้ไปได้นะครับ เพื่อที่จะเอาของตัวนี้เนี่ยไป craft นะ ไป craft ของทอง แต่ว่าถ้าเกิดใครมีแบบแทบจะเต็มเซตแล้วนะครับ ก็สามารถมาลงตรงนี้เพียงอย่างเดียวได้นะครับ ก็จะมีโอกาสลุ้นของทองต่างๆนี่นะครับ ในกรณีที่เรายังมีพลังงานเขียวอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ต่อมานะครับ เราจะมาลงในศึก พิชิตวิกฤตนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้พลังงานเขียวในการลงตรงนี้นะทุกคนเพื่อที่จะหาตราต่างๆเนี่ยมาใส่นะครับ ตรงนี้มันจะบวกเยอะมากๆเว้ยทุกคน แล้วก็ในส่วนของเมจิกเทียมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการ craft ของเช่นกันนะ แล้วก็พวกวงจรต่างๆเนี่ยเราสามารถ drop ได้จากตรงนี้ ในกรณีที่เรายังมีพลังงานเขียวอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกของทองต่างๆ พวกนี้นะครับ เราก็หามาใส่ได้ครับ ยิ่งใส่เป็นเซตเนี่ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย นะครับที่เป็นเซตตัวนี้เนี่ยเราจะได้ค่าต้านทานเวทโจมเร็วความเร็วการโจมตี ความเร็วเคลื่อนที่ ลด cooldown skill หลบหลีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเมื่อเราใส่ครบ 3 ชิ้นนะครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ต่างๆ พวกนี้นะครับ หลังหลบหลีกจะได้รับม่านราตรี1ชั้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะ เพิ่ม damage 3%คงอยู่ 10 วินะครับ ซ้อนทับสูงสุด 10 ชั้นนะ เนี่ยมันคือของดีเว้ยทุกคนเราจึงต้องมาเลือกลงพวกนี้นะครับ เวลาที่ยังมี พลังงานเขียวอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลงได้แต่มันจะได้ของชมพูนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำเหมือนในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือใช้พลังงานส้มในการลงนั่นเอง อ่ะอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะมาลงเอาของพวกนี้เนี่ยไปขายกัน เพราะว่ามันขายได้ราคาดีมากๆเลยทุกคน ต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมจะไปลงต่อก็คือในส่วนของผจญภัย ผจญภัยนะครับ ผมก็จะมาลงนี่ครับนรกแห่งห้วงลึก ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมจะเก็บเกจให้ได้1เกจก็คือ 1 ครั้งนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะออกของทองนั่นเองทุกคน เมื่อเราได้นะครับ ในส่วนของตรงนั้นไปเราก็จะสุ่มของทองมา ก็ดูเอาละกันว่าอยากจะได้อันไหนนะ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่ผมได้ตรงนี้เนี่ยที่เลือกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตรงสายนะครับ อัตรา critical แต่อันที่ผมไปเปิดให้ทุกท่านได้ดูเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของประดับอ่ะมันไม่ค่อยตรงสายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกเอานะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมได้ตรงนี้มาแล้ว ผมก็ยังขาดในส่วนของอันนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยเห็นไหม damage มันต่างกันเลยนะครับ ระหว่างสีชมพูกับสีทองนะครับ เรามาลงตรงนี้เนี่ยเก็บพวกนี้ได้นะครับ เมื่อเรายังมีพลังงานเขียวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลงอันนี้1นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับ ที่จะต้องลงนะ ไม่ได้ลง1ครั้งนะ หมายถึงว่าลงดันนี้เป็นดันที่1แล้วต่อมานะครับ ผมก็จะไปลงในส่วนของท้าทาย แล้วก็ไปที่ ทดลองนะครับ ลงลังอันนี้2แล้วก็มาที่ศึกนะครับ อันนี้3นะครับ ซึ่งถามว่าพอเราลงครบทั้ง3อันแล้วเนี่ย เราจะไปลงซ้ำอันไหนดี ต้องถามว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรกันนะครับ ถ้าเกิดมาลงอันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะมาหาในส่วนของตรากันตรงนะ แต่ว่าถ้าเกิดไปลงไอตัวที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เป็นตัวผจญภัยแล้วก็นรกห้วงลึกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะหาของทองหาเซตต่างๆกันนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆขาดอะไรนั่นเองโอเคนะครับ เราก็จะใช้พลังงานเขียวกับพวกนี้แหละ พอหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปลงอะไรได้อีกนะ ต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่อยากจะให้ไปลงนะครับ เมื่อเรามีพลังงานเขียวน้อยแล้วเนี่ยก็คือการ ลงแข่งจัดอันดับนะครับ การจัดอันดับพวกนี้เนี่ยมันดียังไงเวลาเราลงเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราแข่งแล้วเราชนะนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของตราตรงนี้มาเอาไปทำอะไรเอาไปซื้อตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของขายด้วยตราต่างๆ ที่เรามีนะครับ ที่เราเก็บสะสมมา ตรงนี้เราจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อแรงเราอัพขึ้นไปนะครับ ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ย เล่นใน PVP ได้เก่งขึ้น เพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมันก็จะต่างจากของที่มีเริ่มต้นนะครับ ก็จะแรงกว่านั่นเอง เราสามารถซื้อกล่องพวกนี้ได้นะครับ ในกล่องก็จะมีการสุ่มแบบนี้ เกรด B ออก 80% เกรด A 18% แล้วก็เกรด S นะครับ ก็ตามนี้เลย มีเข็มทิศอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำตัวละครให้มันเก่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะโอเค นี่แหละครับทุกคนที่ผมอยากจะให้ทุกคนมาลงนะครับใน พลังงานเขียวเดี๋ยวผมจะไปไล่ลงให้ดูนะว่าในแต่ละอันเนี่ยมันโหดขนาดไหน อันไหนที่เราสามารถลงคนเดียวได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันที่ดันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราสามารถลงคนเดียวได้เช่นกันนะ ก็คือพลังงานเขียวนะจำเป็นต้องมีพลังงานเขียวในการลงไป เดี๋ยวผมท้าทายเดี่ยวให้ดู ซึ่งดันนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีใบล่าสัตว์ด้วยนะครับหาจากไหนในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำไกด์ไว้ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับว่าเราสามารถหาได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ไม่ยากครับ ลงคนเดียวสบายๆ ชิวๆไว้ทุกคน
Be at peace. The sacred rain shall cleanse.
เรียบร้อยครับ ง่ายอันนี้ครับ ปึ๊บ นี่แล้วเราก็จะได้เกรดตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วก็การลงอันนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เรานะครับจะได้รับในส่วนของ ของทองด้วยเช่นกันนะครับทุกคน โอเคท้าสู้อีกครั้งนะครับ ผมจะลงจนกว่าเกรดจะครบนะ แล้วเราถึงจะย้ายไปที่อีกดันหนึ่ง
Rain shall cleanse all.
อันนี้ล้มเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ของ แต่ว่าเราได้ในส่วนของอันนี้มาแทน ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ตรงสายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่เลยจะย่อยหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่มันไม่ตรงสายที่ผมต้องการ ไอสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยก็คืออันนี้มันตรงสายได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะย่อยนะครับ ซึ่งเงินรางวัลเนี่ยที่ได้รับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเค ครบแล้วเนี่ยเราออกเลย เพื่อที่จะเก็บพลังงานเขียวไปลงในส่วนของ อันอื่นนะครับ ไปในพิชิตนะครับ มาตรงนี้ แล้วก็ ท้าทาย พลังงานยังเหลืออยู่เท่านี้ โอเคยังได้อยู่นะครับ จริงๆสร้างทีมดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างทีมนะครับ จะได้ไวๆ สร้างทีมแล้วก็จับคู่ด่วน คูณ2ปึ๊บ ดันตรงนี้ไม่ยากครับ มาถึงมันก็จะเจอบอสเลยทุกคน ถ้าเป็นดาบส้มอะนะ
Be at peace. The sacred rain shall cleanse all.
เรียบร้อยฮะ อย่างไว ตึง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 เข้ามา สิ่งที่เราได้รับนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยทุกคน เห็นไหมเพียบนะครับของ ออกก่อนแล้วกันนะทุกคน มันยังมีอีกหนึ่งดันนะครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้องไปลงก่อนนั่นก็คือดันของ ลังนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราได้แล้วเห็นไหมแต่ว่าเราสามารถลงซ้ำได้นะตราบใดที่เรายังมีพลังงานสีเขียวอยู่นะครับ เราก็ลงได้เรื่อยๆเลย ตรงนี้แล้วก็โลกมิติว่างเปล่า เราจะมาลงอันนี้นะครับ เพื่อที่จะ เก็บรางวัลของวันนี้นะครับ คือ1วันเนี่ยเราสามารถลงและได้รับรางวัลเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับดันลัง เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดตรงนี้ โอเค แล้วก็จับคู่ด่วนสำหรับลังนะครับ โอเค มา ลังเลเวล60ลังเนี่ยจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับสำหรับการลงดันนี้ เนื่องจากมันจะมี quest สีฟ้าใต้ quest สีเหลืองนะครับ เด้งขึ้นมาให้เราเนี่ย ทำ quest สีฟ้านะครับ จะอยู่ตรงนี้นะนี่ ให้เราวิ่งตามอันนี้ไปนะครับ เมื่อเราผ่านตรงนั้นเนี่ย มันจะทำให้บอสเนี่ยกระจอกมากเลยด้วยทุกคน ผมลอง test แล้วนะครับ ระหว่างทำกับไม่ทำอ่ะมันต่างกันเยอะไหม ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนะฟ้ากับเหว ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามันต้องทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าตี้นี้เขาจะรู้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า อยากให้เขารู้อะ ว่ามันต้องไปทางนั้นอะ บอลยังไม่ตายเลยอะ
There's another portal. Let's check it out.
แสดงว่าตี้นี้เป็นงาน ปึ๊บมันต้องผ่านตรงนี้ก่อนด้วยทุกคน โอเค เนี่ยครับ แล้วก็ตีไข่พวกนี้ โอเค เสร็จแล้วก็มาคุยกับประตู มันจะวาร์ปออกมาข้างนอก แล้วก็กดคุยกับประตูอีกรอบนึง เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็วิ่งตามปกติได้เลย ทีนี้ก็ บอสใหญ่แล้วครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทุกคน
The sacred rain shall cleanse all.
นิดเดียว โอเคจบแล้วครับด่านลัง ไม่ยากใช่ไหม บอกเลยว่าถ้าเกิดใครไม่ไปทำ quest ฟ้านะแล้วมาทำตรงนี้นะบันเทิง ได้ไม่ตรงสาย อันนี้เป็น โอ้โหมันได้ของธรรมดามันเป็นทองเหมือนกันแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการนะ โอเคครับ นี่แหละทั้งหมดสิ่งที่เราต้องลงนะครับใน1วันของพลังงานเขียวนะทุกคนทีนี้เนี่ยพลังงานเขียวมันเหลือแล้วใช่ไหมเราจะไปลงอะไรให้มันคุ้มค่ามากที่สุดใช่ไหมครับ ก็มีสิ่งที่เราจะต้องลง มันจะต้องเลือกของอะบางคนก็อยากได้ตราตรงนี้นะครับบางคนก็อยากได้ของสีทองตามสายของตัวเองก่อนก็ให้ไปลงตรงนี้ เดี๋ยวนะนรกข่วงลึกนะครับเพื่อเก็บเกรดหรือว่าสุ่มเอาแต่แน่นอนครับทุกคนว่ามันได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมอยากได้พวกตราพวกนี้ก่อนนะครับก็ให้เราไปลงนี้ แล้วก็ไปลงศึกวิกฤตแล้วก็ลงตัวนี้ครับเพื่อจะไปหาตราตรงนี้มามันก็ได้ค่อนข้างยากนะแต่ก็นั่นแหละครับทุกคนลองดูแล้วกันซึ่งผมก็มีโอกาสลงได้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะบอกว่าในคลิปที่ผมทำไป คลิปล่าสุดอะ เนี่ยของที่เราลงขายไปนะครับเราได้เงินมาหมดแล้วนะเนี่ยเห็นไหมทุกคนวิธีการหาเงินก็ตามนั้นเลยครับ ได้เงินมาทั้งหมด 200,000 กว่าแล้วก็ได้ทองล็อกด้วยนะครับแล้วก็ได้ใบตัวนี้เพิ่มนะครับโอเคไอใบเนี้ยเป็นของ เรือรบนะครับที่เราขอไปในเรือรบ ก็คือเพื่อนในกิลด์นั่นแหละเรียบร้อยครับพลังงานเขียวผมยังไม่หมดแต่ว่าใบล่าสัตว์ผมน่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วทีนี้นะครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเว้ยทุกคนในคลิปที่แล้วอ่ะ เรานะครับไปลงในส่วนของ วิกฤตใช่ไหม เดี๋ยวนะวิกฤต แล้วเราก็ได้ใบตัวนี้มาใบอนุญาตล่าสัตว์ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นใบรับรองการล่าสัตว์ได้นะครับด้วยการไป craft นั่นเองทุกคน ถามว่า craft ที่ไหนล่ะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับไปที่เมืองก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับเราจะมา craft ในส่วนของใบล่าสัตว์กันนะทุกคนโดยไปที่โต๊ะ craft เหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไอตัวใบอนุญาตล่าสัตว์เนี่ยหาจากไหนก็คือที่เราไปลงจากในคลิปที่แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ นี่เราจะได้ใบอนุญาตล่าสัตว์มานะครับเราต้องมา craft เป็นใบรับรองก่อนนั่นเองทุกคนด้วยการมาที่โต๊ะ craft ตรงนี้แหละครับแล้วก็ทำการ craft ได้เลยซึ่งมันจะใช้200ทองนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด5ใบเท่ากับว่าผมก็ได้ทั้งหมดกี่ใบอะ30อ่ะ30ใบ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับแล้วเราก็ craft ได้เลย ปึ๊บนี่เราได้ใบรับรองมาแล้วนะครับทุกคนนี่แหละการลงพวกนี้เนี่ยมันก็ได้เยอะนะอันนี้ได้อีกเป็นแบบล็อก ได้มา17ใบนะครับโอเคในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยแหละนะยังไงก็น่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับว่า วันหนึ่งเนี่ยเราควรใช้พลังงานสีเขียวไปกับอะไรบ้างนะครับทุกคน อ่ะอันไหนที่ผมไม่ได้พูดไปยังไงเนี่ยก็ เสริมได้นะครับในคอมเมนต์ส่วนอันไหนที่พูดไปแล้วผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับแต่ก่อนจะจากกันน่ะ เลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะทุกคนแน่นอนครับว่ามันกดฟรีไม่เสียเงินนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเสียเงินเนี่ยก็สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการสมัครสมาชิกหรือว่าเรียกกันว่าสมัคร member นะฮะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ